ก็เปิดให้เล่นกันแล้วนะครับกับเกม Slam Dunk Mobile ที่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเกมนี้มาแรงมากเลยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะมาแนะนำไอเทมที่น่าซื้อนะครับผมหรือแพ็คที่น่าซื้อเนี่ยเพื่อให้เล่นในช่วงแรกกันได้ไวแบบสุดๆกันไปเลยครับโดยของที่เราแนะนำว่าควรจะซื้อแน่ๆเลยนะครับผมก่อนอื่นขอพูดถึงของ 2 ชิ้นนี้ก่อนเลย ชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือบัตรผ่านไอเทมที่น่ากดที่สุดในช่วงแรกด้วยราคาเพียงแค่ 588 คูปอง โดยไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเปิดสิทธิ์ทำให้เราเนี่ยสามารถรับไอเทมต่างๆได้มากมายเลยครับโดยเฉพาะหลังจากกดซื้อนะครับจะได้รับตัวละครเทสึยะนาอิโตะมาใช้งานด้วย ซึ่งเทสึยะเนี่ยเป็นเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยครับผมซึ่งถ้าหากว่าคิดเป็นเงินแล้วนะครับผมโดยคูปอง 588 คูปองเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ 350 บาทนะครับแน่นอนครับหากว่าเรามีเวลาเล่นเยอะเนี่ยเจ้าแพ็คบัตรผ่านหรือก็คือตัวบัตรผ่านเนี่ยนะครับผมเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเพราะว่ายิ่งเราสามารถปลดล็อกของได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มค่ามากขึ้นเท่านั้นครับหรือถ้าหากว่าใครนะครับไม่มีเวลาเราก็สามารถที่จะปลดล็อกในระดับที่สูงกว่านี้ได้นะฮะแต่ผมคิดว่าถ้าหากว่าเราพอมีเวลาเนี่ย 588 คูปองก็เพียงพอแล้วนะครับอย่างที่ 2 เลยนะครับที่ไม่ควรจะพลาดนะครับผมไอเทมชิ้นนี้อยู่ในร้านค้านะครับนั่นก็คือบัตรเดือนสุดคุ้มนั่นเองไอเทมสุดเทพที่จะทำให้เราได้โบนัสต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือ EXP ที่สามารถทำให้หาได้เพิ่มขึ้นนะครับแถมยังขยายขีดจำกัดของโทเค็นและเหรียญที่ได้รับอีกด้วย คือตามปกติแล้วในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราจะโดนจำกัดเงินที่ได้นะครับเอาไว้แล้วก็จะมีข้อจำกัดต่างๆ บางอย่าง แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเดือนนี้เนี่ยหรือสัปดาห์นี้นะครับเล่นเยอะเนี่ยแนะนำว่ากดไปเลยนะครับคุ้มนะ แล้วก็ทีเด็ดก็คือเราจะรับเพชร 90 เม็ดทุกวัน แล้วก็วัสดุอัพศักยภาพ 60 ชิ้นทุกวันอีกด้วย ในราคาเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้นครับ ทั้ง 2 แพ็คนี้นะครับผมเป็นแพ็คที่แนะนำว่าควรจะซื้อให้ได้เลยนะฮะ แต่ถ้าหากว่าไม่ซื้อเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เราเล่นเกมไม่ได้นะ แต่แนะนำว่าถ้าหากว่ามีโอกาสนะครับอยากให้ซื้อเอาไว้จริงๆนะครับ และทีนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยยังมีงบเหลือเนี่ยเรามีแพ็คอื่นมาแนะนำเพิ่มเติมอีกดังนี้ด้วยครับหนึ่งเลยนะครับหีบโชคดีรายวันนะครับเจ้าหีบโชคดีรายวันนี้มีราคาอยู่ที่ 29 บาทครับโดยเราจะได้รับบัตรฝึกซ้อม skill 30 ชิ้น และเศษฝึกนักบาสอีก 10 ชิ้น และถ้าหากว่าเราโชคดีนะครับผมอาจจะได้เศษฝึกนักบาสอีก 50 ชิ้นด้วย โดยไอ้เจ้าเศษฝึกนักบาสเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเป็นบัตรฝึกตัวที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ โดยจำนวนเนี่ยอาจจะใช้แตกต่างกันไปตามตัวละครนะครับ ต่อมานะครับหีบเครื่องดื่มนำโชคประจำวัน เจ้ากล่องนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยได้ของไว้อัปเกรดตัวละครนั่นก็คือเครื่องดื่มกีฬา 70 ชิ้น และบัตรอัพ rank 10 ชิ้นรวมถึงมีโอกาสได้เครื่องดื่มกีฬาอีก 188 ชิ้นด้วยครับ 3 เลยนะครับผมกล่องเร่ง speed มือใหม่ เจ้ากล่องนี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 150 คูปอง เราสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับ โดยจะได้ของเอามาใช้เร่งในการเก็บเลเวลและเงินในช่วงแรกนั่นเองครับ ซึ่งข้อดีของการที่เรามีเลเวลมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือจะทำให้เราปลดล็อกโหมดต่างๆ ได้นะครับผม แล้วก็จะปลดล็อกช่องศักยภาพได้เพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นนะครับหากว่ามีงบเหลือนะครับผมของชุดหลังๆที่ผมแนะนำเนี่ยแนะนำว่าควรกดเอาไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปแนะนำแพ็กเกจและไอเทมที่ควรซื้อนะครับผมสำหรับสายเปย์นะครับซึ่งมีงบไม่เยอะแต่ถ้าหากว่าใครมีงบเยอะกว่านี้นะครับผมก็จัดไปเลยมากกว่านี้ก็ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสุดท้ายเลยนะครับหากว่าต้องการเติมเงินนะครับแนะนำว่าใช้บริการกับทางเรานะครับได้ที่ Razer Gold และติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆได้กับทางเราเลยครับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย